อืม อันนี้คือกิ่ง เอามาเพาะเพิ่ม กิ่งยูคา ลงน้ำไปก่อน แช่ไว้สักหน่อย เดี๋ยวเอาไปปลูก ดินนี้ก็ว่าจะ ว่าจะดันดินออกข้างทั้งหมดเลย ออกข้างโน้น ออกข้างนี้ ออกมาทางนี้ ออกไปทางโน้น ทำให้มันเสมอกัน ข้างๆก็จะปลูกต้น ยางนาปลูกยูคาปลูกต้นอะไรก็แล้วแต่ ก็จะเน้นปลูกเยื่อนยางนา อ่า จะได้เพาะเห็ด เพาะเห็ดได้หลายชนิด เว้นระยะ หนึ่งคันรถ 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 ดันดินมาไว้ฝั่งนี้ ฝั่งโน้น ฝั่งโน้น ฝั่งนี้ เอาไว้ ปลูกผลไม้กิน